ไปกดปิดทำไมเอ้า
ก็มันเพิ่งกดติดเนี่ย
มีตัวเลขขึ้นนะ
มีแล้วจ้ะ
แล้วก็ปาดไงให้เขาดู อันนั้นมันไม่ต้องปาด
พี่น้องสองคนกลิ่นเกสรกำลังทำงานกันขมักเขม้นนะคะตอนนี้
ที่มูกระสูดกันเข้าไปนะคะ
<laughs>
โห พี่อาร์ตไปยืนถ่ายพี่เอก่อน จบงานเตรียมตัว
ครับเรามาดูวิธีการปาดต่อนะครับ
ครับ ปาดนะครับ จับลงมาอย่างเงี้ย ปาดเลยค่ะปาดลงไป
นี่ครับน้ำผึ้ง
จะได้เลาะใหญ่ย้อย แล้วก็จะมาอีกฝั่งนึง ปาดลงมา เนี่ยค่ะคือการปาด จนสุดที่มันแพ็คอะค่ะแพ็คดำๆอย่างนี้เรียกแพ็คหมูแพ็คหมานะคะ แล้วเราก็จะเอามาใส่ค่ะ ใส่ในถังปั่น ให้เรียบร้อย มีตัวผึ้งแล้วก็ปัดตัวผึ้งออกก่อนนะคะ ลดปริมาณการตายของตัวผึ้งค่ะ เพื่อเขาจะได้ไปหาน้ำหวานให้เราอีก เราต้องระวังบูดนิดนึงนะคะ นะคะ ปาดจึ๊บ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 ลงมา
เล่มาปั่นให้หน่อยรอบนึง
ในนี้จะใส่ได้ทั้งหมด8คอนค่ะ
อ่ะเล่หมุนก่อน หมุนให้เป็นพิธี คนหมุนไม่อยู่ โอเคครับ พอแล้วครับ เนี่ยครับน้ำผึ้งก็จะไปติดอยู่ที่ข้างๆถังนะครับแล้วก็จะไหลลงไปข้างล่าง โอเค โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ